สองบาทสิลวกก่อนเนาะครับผมเพราะว่าถ้าเอาไปล้างดอกเพิ่นสิแตกครับ
แม่น แม่นครับ
สองบ่าวต้องลวกดูแลจะจะไปล้างครับผม
ล้างประมาณสามน้ำเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม เอาเพาะสะดุ้งสะดุ้งจักหน่อยเด้อครับผม
แม่นครับผม
บ่ได้ลวกจนสีจืดเนาะ ได้ขั้นตอนเอาลงแล้วครับผม
นี่ครับ
สีมันสิบ่ซีดเลยครับผม
แต่นอก แม่นครับ เวลาไปแกงกับน้ำแดงอองตรงคือเก่าครับผม
แม่นครับผม
นอกน้ำเกลือครับผม
หวานคือเก่าเนาะ
แม่นไปไล่ไปแกงในน้ำแดงอองตองหวานหวานครับผมแล้วก็สิมาล้างยังล้างง่ายนี่งามงามครับ
ครับ แม่นครับ
ใส่น้ำเกลืออะไรมันก่อง่ายครับ
งามขนาดเลยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สติกเกอร์เบิดเนาะบ่ได้ติดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผม
แม่นครับผม แล้วเด้อครับมีทั้งดอกจูมมีทั้งดอกบานครับผมสองบาวแพ็คถุงละเครื่องโลครับผมสองถุงโลครับผมบานทั้งดอกจูมครับผมเต็มตู้แล้วครับนี่
แม่นครับผม ฝากสั่งมาเด้อครับผมก่อนสองบาทสิกลับบ้านเนาะ
นี่มัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาฮอดบ้านแล้วครับผม
มาครับ เห็ดมีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆครับผมนะอุ้ยดอกจุ่มๆนะครับมันเนี่ย
ป๊าดงามคักงามแน่เนาะ
เมียนครับผม
สิเฮ็ดจั่งใดนี่บ่าวนี่
สองบาวตัดขาแต่งขาดูแลสองบาวสีลวกก่อนเนาะครับผมเพราะว่าถ้าเอาไปล้างดอกเพิ่นสิแตกครับ
แม่น แม่นครับ
สองบาวต้องลวกดูแลจะจะไปล้างครับผม
ล้างประมาณสามน้ำเนาะ
เมียนครับผม
ครับผม สองบ่าวอาจจะบ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเนาะ
เมียนครับผม
อาจจะไปถ่ายตอนกรอกให้พี่น้องเบิ่งครับผม
เมียนครับ
ครับ
นี่นะครับ
โอ้
สองบาวเราหักกับแต่งขาขูดที่ดินดอกครับเป็นดอกเพิ่นนี่สิบ่ทันล้างนะครับผมจะไปลวกแต่ก็ไปแช่น้ำน้ำน้ำเกลือครับผม
แม่นครับ แม่น ครับผม
มันจะไปล้างอีกสองสามน้ำครับผม
ยังสดๆอยู่เนาะ
อุ้ย จูมครับผม สดๆเลยครับมีแต่ดอกใหญ่ๆครับผมมื้อนี้
ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเดี๋ยวสองบ่าวสิทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนาะ
แมนครับผม
ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนแพ็คตอนหยังครับผม
แมนครับ
น้ำเดือดแล้วครับผม
เทลงเลยครับบาด
เอาเพาะสะดุ้งสะดุ้งจักหน่อยเด้อครับผม
แมนครับผม
บ่ได้ลวกจนสีจืดเนาะ
แมน
แต่ว่าเพิ่นก็ดำอยู่เนาะ เพิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเห็ดก่อครับผม
แมนครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นซ้ำครับผม
แม่นครับ
นี่ล่ะ
อื้องามๆเลยครับผม
ให้สีเป็นสี
ถ้าเราบ่ลวกก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเปื่อยครับ
แมนครับผมนี่ครับให้เพิ่นสีเป็นสีชมพูครับผมเดี๋ยวขึ้นครับผม
แม่นแต่ว่ารสชาติยังคงความหวานปกติเนาะ
แมน
ครับผม โอ้ งามคักงามแน่ ได้ขั้นตอนเอาลงแล้วครับผม
นี่ครับ
สีมันสิบ่ซีดเลยครับผม
แต่นอก แมนครับเวลาไปแกงกับน้ำแดงอองตรงคือเก่าครับผม
แม่นครับผม
นอกน้ำเกลือครับผม
ไปล้างออกอีกสามน้ำมันครับผม
แมนครับ
สามน้ำก็แพ็คได้เลยเนาะ
แมน
ถ้าพี่น้องบ่มั่นใจครับผม สามารถเอาตอนสิแกงก็ไปล้างอีกน้ำหนึ่งก็ได้เนาะแต่ว่าก็เฮ็ดสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม
แมนครับผม แมนครับ แบบนี้ครับผม ใส่น้ำเกลือไว้สักพักหนึงครับผมก็จะไปล้างครับ
นี่บ่น้ำเกลือเปล่า
แมน
แช่น้ำเกลืออีกน้ำหนึ่งครับผมและ
แมนให้เพื่อนล้างง่าย
ล้างอีกสามน้ำเนาะ
แมนครับ
ครับบ่าวพุ่มบอกผิดครับเมื่อกี้ นี่น้ำเกลือน้ำแรกครับผม
นี่ครับนี่ เนี่ยเวลาลูบออกลูบออกง่ายง่ายครับอ่ะ
แม่นครับผม
จังสี่ครับ นี่เห็นไหมมันใช้น้ำเกลือจะลูบออกง่ายล้างออกง่ายครับ
แม่นครับผม หวานคือเก่าเนาะ
แมนไปไล่ไปแกงในน้ำแดงองตองหวานหวานครับผม
ครับผม
นี่ครับ
น้ำแรกครับผม
อันนี้น้ำสองได้นี่
แม่นบ่
แมนเทน้ำเกลือแล้วก็ไปเทน้ำเกลือออกเอาน้ำใส่ไหมครับ แล้วก็สิมาล้างยังล้างง่ายนี่ งามงามครับ
แม่นครับ
ใส่น้ำเกลือแล้วมันก่อง่ายครับ
นี่แหละสิมา
แมน
ใส่น้ำที่สามบ่
แมนครับผม
น้ำที่สี่อีกเนาะ
แมนมีหนังสีอีก เอาไปแกงนี่กระแดงองต้องก็เก่าด้วยครับนี่
แม่นครับยังหวานคือเก่าเนาะ
แมน
สนใจก็ทักมาหาสองบ่าวได้เด้อครับผมช่วงนี้
แมนครับผม
สองบ่าวก็สิระบายเห็ดเนาะเพราะว่าสิใกล้สิกลับบ้านแล้วครับผม
แมน ครับผมเพราะเห็ดออกเดือนนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับผม เพราะเพิ่นที่เข้าหน้าหนาวแล้วครับ เวลาเดี๋ยวงามงามครับผม
แม่นครับ มันเป็นดอกไม้ครับผม
แม่น งามแห้ง
เอาไปแกงนี่แซ่บแซ่บเด้อครับผม
ดอกบานแกงแสบครับผม ดอกจุ่มกับแกงแสบครับยำกรุบกรุบ
ถ้าสนใจติดต่อได้ทางไหนบ่าว
เบอร์โทรครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับผม
เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เนาะ
เมียนครับผม
ครับผม
ครับล้างแล้วเกลี้ยงเกลี่ยงงามๆครับ สองบาวเอานี่สิมีแต่ดอกบานบานงามๆเด้อครับที่เอามาลวก
แม่นครับผมถ้าใจกลางนี่เพิ่นก็สีดำปกติเนาะ
เมียนครับผมเป็นเรื่องปกติของเห็ดกอครับนี่ครับ
นี่แม่นครับผมใจกลางเพิ่นใจกลางระหว่างขาเพิ่น
เมียนครับนี่
อืมเป็นท่อน้ำเลี้ยงเพิ่นครับผม
เมียนครับถ้าใจกลางของบ่ดำบ่เป็นเห็ดกอครับผม
แม่นครับ นี่ก็ลวกก็สิซ้ำแน่ครับผม
เมียนครับผมถ้าบ่ลวกนี่แห้งสีดำไปเลย
แม่นครับ บานนี้เอาไปผัดไปแกงเนาะ
เมียนครับผม
ไปยำก็ได้ครับผม
ผัดน้ำมันหอยหรือบ่ไปชุบแป้งทอดเนาะ
ไป ซุปแป้งทอดนี่อู้ย
แซ่บครับผม
นุ่มกว่าขนมปังครับผม
เมียนสองบาวกินแล้วครับเห็ดกินแล้ว
นี่โทรมาได้ครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับผม
เมียนครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับผม
ครับ
เบอร์เท่านี้สามารถแอดไลน์ได้เลยครับผม
ดอกบัวงามสองบาทกับสิคัดต่างหากเนาะนี่ก็
เมียนครับผม
เอาไว้ไปกินบ้านก็มีครับผมตอนนี้
เมียนครับดอกได้เพื่อนเพื่อนบางงานเนี่ยสามารถอบครับผม
นี่ครับตอนนี้ก็ ก็เหลือเศษแน่ก็สิเอาไปกินบ้านเนาะ
เมียนครับผม
ครับตัวใดบ่งามก็สิคัดออกครับผม
เอาไปกินช่วงหน้าแล้งอยู่บ้านครับหาเห็ดกินยากยากครับผม มาหาเห็ดแล้วครับจะซื้อเห็ดกิน
ก็สิคัดแต่ดอกงามๆส่งพี่น้องครับ
เมียนครับ เอาไปแบบทั้งดอกแบบนี้เลยครับ
เอาไปหนึ่ง เนาะหนึ่งจิ้มแจ่ว
เมียนกินกับตำบักหุ่ง
แม่นครับ
ดอกบานๆเนี่ยดอกบานเพื่อนนี่แซ่บครับผมมันสิหวานเป็นหนึ่งกินกับตำบักหุ่ง มันก็จะไปเป็นดอกแบบนี้นะครับ
อันนี้เมืองจีนเพิ่นซื้อไปไปตุนใส่เนื้อเนาะเป็นยาครับผมบำรุงเลือดครับผม
แมนครับ เพิ่นมารับซื้ออยู่แถวนี้ครับผมเพิ่นมาเฮ็ดโรงอบอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
อบแล้วเพิ่นก็ส่งไปเมืองจีนครับ
ก็สิคะเนาะช่วงนี้เห็ดเพิ่นก็สิหน้าแตกก็สิบ่งามแหน่จักหน่อย
แม่น หน้าแตกแต่แซ่บได้เบาหวาน
แม่น
เพราะว่าเห็นบ่อมน้ำ
สองบ่าวก็สิถ่ายแค่ส่ำนี้เด้อครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกรอกครับผม
แม่นครับผม
นี่ก็สิซาวอีกน้ำหนึ่งครับผมครับดอกจุ่มบ่าวต้นก็ล้างไปเรียบร้อยครับผม
แม่นครับล้างเรียบร้อยสะเด็ดน้ำก่อนเด้อครับจังว่าจะสิกรอกถุง
แม่นครับ
ปล่อยให้เพิ่นสะเด็ดน้ำสักพักหนึ่งครับสีชมพูแดงแดงชมพูอองตองอองตองแกงในน้ำแดงจืดครึ่งคือเก่าครับ
แม่นครับงามขนาดเลยครับผม
หลังจากสองบ่อล้างแล้วครับผมแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้เป็นชั่วโมงแล้วครับนี่ดอกจุ่มครับผม
แม่นครับผม
มาแพ็คครับผมสองบาทจะให้เป็นถุงละเครื่องโลเด้อครับผมดอกจุ่มเอาไปแกงแซ่บๆครับนี่
แม่นครับฝ่าวเด้อครับผมดอกจูมกะเหลือบ่หลายเนาะ
แมนครับ
ครับเอาไปผัดกะเพราไปผัดน้ำมันหอยเนาะ
แมนครับผม
แซ่บคักขนาดเลยครับลืมไปจักหน่อยเนาะ
สองบาทกระลื่นครับผมหาขีดกลัวครับว่าหรือก็เลยเหล็กศูนย์นาทีครับผม
แม่นครับผมติดต่อสองบ่าวมาได้เด้อครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับผม
แมนครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เด้อครับผม
ครับเอาไปหอดไปแกงได้เลยเนาะ
แมนครับผม
ครับผม
สองบาวล่างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม
แม่นครับที่เห็นตัวนี้มันก็ซ้ำๆเนาะ
แมนครับถ้าบ่ลวกไปนี่แห้งซ้ำแห้งดำไปเลยครับผม
ครับผม
ขีดกลัวครับ
แม่นครับผมกรอกใส่ถุงแบบนี้ครับผมถุงซิป
แมน
เวลากรอกมันจั่งสิกินได้ง่ายเนาะ
แมนครับผม
เวลาเอาไปแกงครับแกะถุงออกแล้วแกงได้เลย
แมนสองบาทเฮ็ดเป็นถุงละเครื่องโลเพื่อพี่น้องที่ไปห่อนก็สามารถแกงถุงหนึ่งก็อิ่มครับผมสองบาทก็เลยใส่เป็นถุงละเครื่องโลครับนี่ดอกจูมดอกบานครับผมบานก็มีแต่บานงามเด้อครับนี่ดอกบานสองบานก็เรียงถึงได้ดีครับผม
แม่นครับผม เอาลงมาจักหน่อยนะเนาะอืม
จังสิ ครับ ดอกบานสำหรับสีเลี่ยง เป็นดอกเป็นดอกไปครับ
แม่นครับผม ปกติเนาะเพิ่นสิซ้ำเนาะ
แม่นครับผม
ครับแม่นเก็บมาแล้วก็ซ้ำคือเก่าครับผม
แม่นแต่พี่น้องเคยเก็บเห็ดกอเนาะแต่ทางบ้านพี่น้องเคยมีเคยออกสิพี่น้องก็สิหูครับผม
แม่น
เครื่องโลนะครับ ว่าสองบาทใส่ไปอีก งามๆครับผม
เตรียมแพ็คลงห้องแช่แข็งเนาะ
แม่นครับผม เห็ดกอติดขาเพิ่นใส่กลางเพิ่นน้ำดำสีนี่คือเห็ดกอของแท้แล้วครับนี่
แม่นครับผม
ถ้าบ่ดำแสดงว่าบ่แม่นบ่แม่นเห็ดกอแน่นอนครับ
หวานเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
แกงแซ่บแกงหวานครับ
ไปซุปไปแกงไปทอดไปผัดก็ได้ครับผม
แม่นครับผัดน้ำมันหอยครับผม
แม่นเอาไปตุ๋นใส่เนื้อก็ได้เนาะแกงใส่กระดูกอ่อนครับผม
แม่น บ่สามารถก็เอาไป ผัดกะเพราครับผม
หวาน บางๆเนาะ
แม่นครับ
ครับผมติดต่อมาได้ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ ครับผม
แม่นครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยครับผม หาครัวครับ
หาโลกลัวครับผม
ครับเรียงเสียบความมันก็จะขาวๆสิครับผม
ครับประมาณนี้ครับ สติกเกอร์เบิดเนาะบ่ได้ติดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผมกำลังสั่งมาใหม่อยู่ครับผม
แม่นครับผม สองเบาก็เก็บเองครับผมได้มือละสามโลสี่โลครับผม
ครับ
ดอกบานก็จะได้มือละโลสองโลครับ เพราะช่วงนี้เห็ดออกบ่หลายครับผม ออกหลายก็ได้บ่หลายแล้ว
แม่นครับ
เพราะว่าพี่น้องชาวบ้านเพิ่งขึ้นไปหากันครับผม
ครับ
สีเพิ่นบ่แดงบ่แดงผมแต่ว่าไปเวลาไปแกะนี่สีน้ำแดงองตรงครับผม
แม่นครับ ถ้าแซ่บก็หวานคือเก่าครับผมเป็นหยังคือลวกครับผม
แม่นครับ
บ่ลวกเพิ่นก็เอาใส่ถุงบ่ได้ครับผมแล้วก็เพิ่นสิเปื่อยเวลาเราแช่แข็งไปส่งให้พี่น้องครับผม
หาสองมาบ่ลวกเครื่องโลนี่ใส่ถุงเดียวบ่ได้ครับผมใส่อย่างหน่อยก็ต้องสองถุงถึงสามถุงครับ
แม่น แล้วก็มีข้อเสียหลายเนาะ
แม่นครับ
ครับเวลาเราลวกนี่ ข้อเสียบ่หลายครับผม ครับก็สิเป็นแบบนี้
เพราะ สองบาวเคยเคยส่งสดแล้วครับผมไปฮอด ลูกค้าไปฮอดพี่น้องนี่เปื่อยครับผม
ครับ
อุ้ยหก หากลัวครับ
ได้อีกถุงหนึ่งอยู่ครับผม
ได้พวกเครื่องโลบ่
อ่ะไปเบิ่งตอนเอาแช่ช่องฟรีซครับผมว่าสองบ่าวสิ ได้จักโลเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
แล้วละเด้อครับมีทั้งดอกจูมมีทั้งดอกบานครับผม สองบาวแพ็กถุงละเครื่องโลครับผมสองถุงโลครับผม นี่ดอกบานมีแต่บานงามๆจุ่มกับจุ่มงามๆครับผม
อ่ะเอาไปใส่ตู้เย็นครับผม
ไป นี่ครับ ทั้งดอกบานทั้งดอกจูมครับผมเต็มตู้แล้วครับนี่
แม่นครับผม ต่อสั่งมาเด้อครับผมก่อนสองบาทสิกลับบ้านเนาะ
แม่น แม่นครับผมเห็ดใหม่ๆเด้อครับนี่เห็ดสองสามมือครับผม
แม่นครับ
นี่ครับอู้ยงามแฮงครับลวกแล้ว
เก็บมาอาทิตย์หนึ่งเนาะเอามาใส่ตู้ไว้ครับผม
แม่นครับผม แม่นครับ
พี่น้องก็สามารถสั่งได้ครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ ครับผม
แม่นครับศูนย์เก้าห้าห้าหนึ่งสองหกสองห้าสี่ครับผมเบอร์โทรนี้สามารถได้เด้อครับผม
นี่ครับงามๆเลยเอาไปแกงหวานๆแซ่บๆเลยครับผม
นี่
นี่ครับผมสองบ่าวกะมีคลิปเพียงส่ำนี้มาฝากครับผมอย่าลืม
ครับผม
อุดหนุนสองบ่าวเด้อครับผมก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านเพราะได้ค่าน้ำมันหลอกน้ำมันรถกลับบ้านครับผม
แม่นครับ
อ่ะล็อตสุดท้ายแล้วครับผม